จียอนรีวิวหลังฉีดโมเดอร์นาครบสองเข็มบอกเลยว่าทรมานมาก บินลัดฟ้าไปฉีดวัคซีนโมเดอร์นาถึงประเทศสหรัฐอเมริกาสำหรับคู่นักร้องฮั่นเดอะสตาร์กับซอจียอน โดยทั้งคู่มักจะอัปโหลดภาพและคลิปชีวิตส่วนตัวขณะใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น ทั้งกิน เที่ยว เรียกได้ว่าแฮปปี้สุดๆ ล่าสุดในอินสตาแกรมของจียอนเธอได้ออกมาเขียนรีวิว หลังฉีดวัคซีนโมเดอร์นาครบสองเข็มเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยโพสต์ระบุแคปชั่นว่า มาเล่าอาการหลังฉีดโดสสองค่ะ จีฉีดไปวันที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ก่อนฉีดได้กินยาดักไว้หนึ่งเม็ด เพราะหลายๆคนรวมถึงครอบครัวหนูบอกว่าโดสสองจะหนักกว่าโดสแรก ตอนฉีดรู้สึกเจ็บมากๆ หรือหมอมือหนักแต่ร้องอักหนึ่งที หลังจากฉีดผ่านไปไม่มีอาการอะไรเลย แค่ปวดแขนนิดๆ ก็เลยคิดว่าคงไม่มีอาการเหมือนโดสแรก จน สิบสี่ ชั่วโมงผ่านไปและแล้วไข้ก็มาตอนตีสี่หนาวมากทั้งๆที่ปิดแอร์ เมื่อยทั้งร่างกาย เดี๋ยวๆก็ไข้ขึ้นลงๆ เหงื่อออกเยอะมาก คือไม่ได้ป่วยแบบนี้มานานหลายปีทรมานมาก แล้วเป็นแบบนี้ถึงอีกวันเต็มๆ วันนี้ตื่นมาก็รู้สึกเบากว่าเมื่อวาน แต่ก็ยังวูบๆ อยู่และแขนที่ตรงที่ฉีดก็ยังเห็นรูปค่ะ มันไม่ค่อยชัดในรูปแต่ตัวแดงๆ เหมือนโดนแมลงกัด มันแข็งๆ ร้อนๆ คันๆ ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องปกติไหม แต่ถ้าพรุ่งนี้ยังเป็นอยู่ว่าจะไปหาหมอค่ะ หนูโอเค หนูสบายดีค่ะ ดูแลตัวเองกันนะคะทุกคน